ครับ สวัสดีครับ มาเลาะยามเบิ่งจั่นครับมื้อนี้ น้ำขึ้นครับ ฝนตกแล้ว จั่นลั่นสองหลาง โอ้ ทางลงไปยามจั่นกันเลย น้ำมันขึ้นน้ำท่วมเลย โอ้ ท่วมฮอดจั่นพุ้นเลย ลั่นสองหลางครับ ลั่นอยู่นี่ใส่สองหลาง ลั่นหลางหนึ่ง แล้วก็อยู่ข้างเถียงพุ้น หลางนี้มันลั่น ว่าฝนตกรินนำ โอ้ย เป็นจั่งใด เดี๋ยวขึ้นมาก่อน โอ้ มีแต่หวยเยอะ ถืกหวยนะ โอ้ ปลา เนี่ย คือปลาค่อหลังนี่ นึกว่าถืกหวย มันบ่ง่ายปานใดเนาะ ออกยากแท้ปานใด เนี่ย หูจนร่อนหมด ดูดใส่จั่น เอ้า ยังบ่ได้อ่อนใส่มานำเลย นัวมันหวาน น้ำขึ้นรถ เพิ่นลั่นสองหลาง หลางหนึ่งยังบ่ได้ยาม ใส่จั่นห้าหลาง ลั่นสอง เดี๋ยวผมไปเอาถุงแยงก่อน แยงมาแล้วบาดนี้ เดี๋ยวเอาปลาก่อน โอ้ หูจนลอกหมดพู้น ดูดใส่จั่นได้นี่เนาะ พอดีกำฮัดปลาตัวนี้ โอ้ย หลุดไปแล้วเนาะ คือห้าวแท้บาด <laughs> หลุดลงน้ำเลยนี่ เบิ่งหูเพิ่นครับ โลนจั่น บ่ใหญ่ปานใดตัวนี้ เอ้า นั่น พอเจียวแล้วตัวนี้ เอ้า เดี๋ยวห่างจั่นก่อน เดี๋ยวไปลุ้นเบิ่งอีกหลางนึงครับ หลางที่มันลั่น ไปครับ มันลุ้นเบิ่งอีกหลางหนึ่งครับนี่ นี่หลางนี้ก็ลั่นครับนี่ นี่ฮะ เดี๋ยวลงไปลุ้นนำกันครับ หลางนี้ก็ลั่น โอ้ ผมเห็นน้ำขึ้นมาในจั่นอยู่ครับ น่าจะถืกปลาตัวนี้ก็ได้ เพราะว่ามันเห็นน้ำครับนะ ปลาน่าจะดิ้นนะครับ แล้วน้ำขึ้นมา นี่ น้ำนี่ครับนี่ นี่ น่าจะมีปลาครับตัวนี้ก็ได้ ปลามันถืกปลามันดิ้นเลยครับ ปลาน้ำจั่นเฮาขี้ปีกครับ เดี๋ยวลุ้นเบิ่งครับ ปลาหยังเนาะ ใส่ เอา ปลาหยัง โอ้ ปลาดุกครับนะ อ้าว โห จะหมุนหมดครับ มันโดดใส่จั่นไหม หมดคืนเลยเนาะ ครับ ปลาดุก โอ้ ใหญ่เลยครับ เหลืองเต็มๆ เลย อ่ะ เดี๋ยวเราเอา โอ้ เอาบ่ได้ครับ อยู่นี่ ใกล้น้ำครับ จับยากปลาดุก เดี๋ยวเอาอันจั่นขึ้นไปเอาออกอยู่เทิงครับ ไป เอาขึ้นไปออกอยู่เทิง ใกล้น้ำโพดครับ อยู่นี่นะ อย่าเฮาจับแล้วมันหลุดมือนะครับ ปลาดุกมันจับยาก ปลาค่อครับตัวนี้ เดี๋ยวลุ้น เอา ครับนี่ โอ้ ออกมาแล้วครับ เดี๋ยวผมเทเบิ่ง ออกมาเองเลย โอ้ คือไวแท้ฮะนี่ โอ้ ใหญ่เลยครับ ปลาดุกตัวนี้ นี่ โอ้ เหลืองเต็มๆ เลยครับ โอ้ จะหมุนหมดโห เพิ่นล้วนจั่นได้เนี่ย แต้มสองมาแล้วครับ ปลาดุกครับ ลั่นสองหลางโดนสองแต้มครับ ถือว่าบ่พลาด นี่ปลาค่อครับตัวนี้ เดี๋ยวผมออกให้เบิ่งครับ ได้สองแต้มครับ หัวหมุนทั้งสองเลยครับ ปลาค่อถืกจั่นนั้น มันสิเป็นแบบนี้แหละครับ ถ้าปลาถืกจั่นนะ โห เมื่อกี้มันล้วนไม้จั่นเฮา สองแต้มครับ ผ่านมานี่ นี่ครับ ปลาดุกนี่เต็มกำมือเลย เต็มกำเลยนะครับนี่ ดุกนา น้ำขึ้นครับ ฝนตกแล้วน้ำขึ้น เพิ่นละถืก เอ้า เดี๋ยวผมสิขอห้างจั่น เดี๋ยวผลงานให้เบิ่งครับนี่ เดี๋ยวใส่ถุงแยงก่อน สองแต้มครับ ครับ เอา เดี๋ยวรอติดตามคลิปใหม่ครับ มื้อนี้ลุ้นจั่น ไปครับ ห้างจั่นก่อนบัดนี้ ห้างหม่องเก่านี่แหละ สวัสดีครับ